สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพา ทุกท่านไป ชมบูโรพุทโธ เมืองไทยนะครับ ที่อำเภอ ศรีสมเด็จจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตามชื่อวัดที่บอกว่าวัดประชาคมวนารามนะครับ ซึ่ง บูโรพุทโธตรงนี้ จะเลียนแบบมาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ สภาพเป็นยังไงเรา ติดตามชมได้เลยนะครับซึ่ง เราเดินทางมาจาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตามเส้นทางหมายเลข สองศูนย์สี่ห้า นะครับแล้วก็มาเลี้ยวขวาเข้าอำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เราไปชมกันเลยครับ ขณะที่เราถ่ายทำอยู่นะครับ ก็ เป็นการเดินทางที่เราจะไปวัด ประชาคมวนารามหรือวัดป่ากุงที่อำเภอศรีสมเด็จ เหลือเหลือระยะทางอยู่ประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ ซึ่งการเดินทางจากแยก ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่ห้า ร้อยเอ็ด ที่จะไปอำเภอวาปีปทุมนะครับ คือวัดนี้มีความสำคัญก็ก็คือ ที่แอดมินได้เกริ่นมาแต่ต้นนะครับก็คือ เป็นบูโรพุทโธเมืองไทยนะครับ ที่ลอกเลียนแบบ <laughs> มาจาก ต้นตำรับก็คืออยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ เหลือระยะทางอยู่ประมาณ สามกิโลเมตรสภาพเส้นทางที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็เป็นทางสองเลน จากแยกทางหลวงหมายเลขสองศูนย์สี่ห้าเข้ามาที่ อำเภอศรีสมเด็จนี่ก็ระยะทางประมาณสิบกิโลเมตร ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับ หรือ นักแสวงบุญนะครับที่จะมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ หรือมาชมความงาม ของบุโรพุทโธเมืองไทยก็เชิญได้นะครับ เราติดตามชมกันต่อไปครับ ครับขณะนี้แล้วก็มาถึง จุดทางเข้าวัด แล้วนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า วัดประชาคมวนาราม หรือวัดป่ากุงนะครับ นี่ครับป้ายที่เราเห็นอยู่ตรงหน้า เราเลี้ยวขวา ตามป้ายนะครับที่บอกว่าวัดป่ากุง ตามชาวบ้านเขาเรียกครับ เเราไปต่อนะครับประมาณสามร้อยเกือบสี่ร้อยเมตร ขณะนี้เรามาถึงบริเวณวัดแล้วครับ ขณะนี้เราก็มาถึงวัด ประชาคมวนารามหรือวัดป่ากุงที่อำเภอศรีสมเด็จที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ อันนี้คือสภาพนอกวัดนะครับให้รถ เราจอดอยู่ข้างนอก บรรยากาศข้างในเป็นยังไง ไปชมกัน อันนี้เป็นเวลาปิดเปิด ปิดเปิดวัดครับเวลา หกนาฬิกาปิด เวลาตามที่เราเห็นนะครับ ขณะนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปดู ภายในวัดครับ ช่วงนี้จะมีการก่อสร้าง หรือปรับปรุงสถานที่ที่เราผ่านมา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัด ป่ากุงนะครับ สภาพเป็นป่าร่มรื่นดีนะครับ วัดป่ากุง ชาวบ้านเรียกนะครับก็มีป่า ธรรมชาติ มีไม้มะค่าไม้พยุง ไม้แดง ไม้ประดู่นะครับที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ ถือว่าเป็นป่าอุดมสมบูรณ์ที่เป็นเขตวัด
จ้าประมาณสองชั่วโมง
ครับขณะนี้เราก็มาถึง
ประมาณสองชั่วโมง
บูโรพุทโธที่เราพูดถึงนะครับ นี้บูโรพุทโธเมืองไทย เดี๋ยวดูแล้วก็สวยงามไหมครับท่านผู้ชม นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาถ่ายรูปแป๊บนึง
คือสภาพที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือสภาพด้านนอกของ องค์เจดีย์บุโรพุทโธนะครับ อันนี้บริเวณโดยรอบนะครับ ที่เราเห็นอยู่ ก็จะเป็นกำแพง เดี๋ยวจะเดินไปดูข้างบนนะครับว่ามันมีกี่ชั้น อันนี้คือทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็เราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนครับ มีพี่น้อง ประชาชนมาเยี่ยมมาชมนะครับ
แบบนี้มันจะเห็นแสง
ขณะนี้เราเดินขึ้นมาชั้นที่สองนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมหรือแฟนคลับ เมื่อกี้เราเดินอยู่ชั้นล่างนะครับหรือว่าชั้นที่หนึ่ง ตรงนี้อาจจะย้อนแสงสักหน่อยนะครับ เออเราเดินครบ นี้เป็นชั้นที่สองเราเดินครบรอบ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นที่สาม ครับ ช่วงนี้วัดมีการปรับปรุงหรือก่อสร้าง แต่ก็จะมีเสียงรถบรรทุกดินนะครับ อันนี้บริเวณใต้ ใต้ฐานเจดีย์นะครับถือว่าเป็นชั้นที่หนึ่ง ดูจะร่มรื่นนะครับ ตรงนี้คือรูป ไปให้สาธุชนได้ชมนะครับ คือ หลวงปู่ศรีท่านได้มรณภาพแล้วครับ อันนี้คือบริเวณเจดีย์ภายในเจดีย์นะครับ เราจะไปดูบรรยากาศข้างนอก ซึ่งเป็นชั้นที่สามนะครับ บริเวณรอบ เจดีย์บุโรพุทโธแห่งนี้นะครับ นี่คือทางออกที่เราเข้ามาหรือทางออกทางเข้านะครับ เราจะขึ้นไปชั้นที่สามนะครับ อันนี้คือชั้นที่สาม จะมีชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้านะครับ ขณะที่เรายังไม่ไปประเทศ อินโดนีเซียนะครับ ที่เป็นของ ของจริงนะครับ ก็คงจะอลังการกว่านี้นะครับ ถือว่าเป็นต้นตำรับ เราจะไปชั้นที่สี่ นะครับ ชั้นที่สี่ต่อไปครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันแต่จะมีความสูงเพิ่มขึ้นอีก ลักษณะ ถือว่าเป็น ปูนียสถาน ทางพุทธศาสนานะครับ อันนี้เรามาอยู่ตรงหน้าเราจะไปชั้นที่ห้านะครับ ถือว่าเป็นชั้นสูงสุด ของเจดีย์แห่งนี้ครับ ครับที่เราถ่ายลงไปคือด้านหน้าที่เราเดินเข้ามา จะมีประตูทางขึ้นอยู่สี่ด้านครับ ตรงโน้นคือยอดครับ ตรงนี้คือทางขึ้นครับ ทางที่เราเข้ามาครั้งแรก ทีนี้เราจะลงแล้วนะครับ สิ้นสุด ที่พาท่านผู้ชมหรือ ท่านนักบุญนักแสวงบุญทั้งหลาย นะครับ มาเยี่ยมชมบูโรพุทโธเมืองไทยที่อำเภอสมเด็จ ศรีสมเด็จนะครับ ไม่ให้สมเด็จ <laughs> สมเด็จอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ถ้าศรีสมเด็จก็คือ จังหวัดมหาสารคามแห่งนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็พา ท่านผู้ชม นักแสวงบุญ มาเยี่ยมชมบุโรพุทโธเมืองไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ